นะโอเค นะครับเดี๋ยวดูเนื้องานกันเลยครับ อืม นะฮะคันชักเดิมนะครับปรับมุม balance หาศูนย์ให้ได้เลยเสริมด้วยกันสะบัด อาร์ ที ซี มีสปริงนะครับหน่วงซ้ายไม่ให้ไหลออกนะครับผมนะ อ่าดูงานหลักของเรานะครับงานหลักก็คือทำความสูงสี่นิ้วหรือ อ่า ได้ชุด drop arm นะครับผมลดระดับความชันนะครับ นี่ feeling ขับขี่ดีเยี่ยม โช้คเดิมก็ใช้ไปก่อนนะครับอืมสปริงเดิมลองก็ใช้ไปก่อนนะครับใช้ก้อนรองเอานะนี่ นะครับ ชุด drop หลังครับ สวย นะครับ ปรับปรุงให้แจ่มๆเลย drop เกียร์ transfer ด้วยครับ อืม นี่ ครับผม รอแล้ว ดูข้างหลังกันครับข้างหลังเป็นสปริง นะครับ สปริงหน้านะครับย้ายเข้ามาเสริมก้อนเข้าไป นะครับ อืม มี drop track bar หลังอีกตัวหนึ่งครับนะ track bar ปรับเกลียว นะ อ่าสกรูกันโค้ง ให้ความยาวนะ จบแบบเนียนๆสวยๆอีกหนึ่งคันอ่ะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา
ขอบคุณครับ
อืม